สวัสดีครับ สวัสดีครับสายหมุนทุกท่าน พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมอเจี๊ยบสายหมุน ข่าวดีท่านใดที่มีเหรียญสองบาทอยู่ในมือตอนนี้นะครับผมหยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับ ผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท สวยๆผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทนะครับผม ก่อนที่จะไปทราบรายละเอียดนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเจี๊ยบสายหมุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากหมอเจี๊ยบสายหมุน ท่านใดมีก็หยิบขึ้นมาดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับผม ครับผมท่านใดที่มีเหรียญสองบาทอยู่ในมือตอนนี้นะครับผมหยิบขึ้นมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เหรียญสองบาทที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทนั้นนะฮะจะมีลักษณะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมพร้อม ๆ กันนะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่า เหรียญสองบาทของรัชกาลที่เก้านั้นผลิตออกมาหลายปีหลายพศนะครับผมนะฮะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม มีจำนวนการผลิตแต่ละปีนั้น ซึ่งแน่นอนว่าจำนวนมากนะครับผม มีจำนวน สองร้อยถึงสามร้อย ล้านเหรียญกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นะฮะก่อนที่จะไปชม เหรียญสองบาทที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทนะครับผม นะหลายๆท่านก็ส่งนะครับผมเหรียญช้างสามเศียรแบบนี้นะครับผมของรัชกาลที่ห้า มาประเมินราคานะครับผมมาประเมินราคานะ ผมจะบอกว่าเหรียญอันนี้ยังไม่ใช่เหรียญแท้นะครับผมยังเป็นเหรียญ ครูหรือเหรียญที่เขา นะฮะปั๊มออกมาขายกันตามแผง พระนะครับผมแผงพระตามแผงลอยต่างๆนะครับผมเราจะเห็นกันได้ทุกแผงเลยนะครับจะมีเหรียญรอห้าแบบนี้นะครับผม เหรียญหนึ่งก็ สิบถึงห้าสิบบาทหรือร้อยบาทนะครับผมแล้วแต่ครับผมแล้วแต่นะครับ แล้วแต่แผงไหนๆเขาจะขายกันนะครับผมแต่เหรียญนี้ ยังไม่แท้นะครับเหรียญนี้ยังไม่ใช่เหรียญแท้ถ้าเป็นเหรียญแท้ก็ราคานะฮะ ถ้าในสภาพแบบนี้เลยก็หลักหมื่นอยู่นะครับผมหลักหมื่นอยู่นะฮะนะฮะ ครับ อ่าท่านใดมีเหรียญสองบาทตอนนี้ก็หยิบขึ้นมาดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เหรียญสองบาทที่หายากๆเลยก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ มีราคาซื้อขายกันตามท้องตลาดอยู่ที่นะครับผมอยู่ที่เหรียญละ สี่บาทถึงห้าบาทเท่านั้นนะครับผม ฟังไม่ผิดครับเหรียญละสี่บาทถึงห้าบาทเท่านั้นนะครับยังไม่แพงนะครับผมยังไม่แพงนะฮะ แต่เหรียญเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้หายากครับผมหายาก ค่อนข้างที่จะผลิตออกมาเยอะ นะครับผมแต่ไม่ได้ผลิตออกมา ไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาจำหน่ายนะครับผมไม่ได้ออกมาให้ประชาชนได้ใช้ ทั้งหมดนะครับผมส่วนมากจะเก็บในในคลังนะครับผมเลยทำให้เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั้น แพงกว่าทุกปีนะครับผมนะฮะ แต่ก็จะมีพวกเหรียญแปลกๆครับผมเหรียญแปลกๆอย่างเช่นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย ปกติแล้วจะเป็นสี เงิน แต่ที่คนอื่นเขาเล่นกันนะครับผมเป็นสีทองเหลือง แบบคลิปที่แล้วครับผมที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนะฮะแต่ต้องเป็นสีทองเหลืองนะครับผม โดยปกติแล้วเหรียญพศนี้จะเป็นสีเงินแม่เหล็กดูดติด อ่านั้นผมประกาศรับซื้อไปก็เป็นเหรียญ ทองเหลืองแม่เหล็กดูดไม่ติด นะฮะ ส่วนคลิปนี้ครับผมผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบถึงหกสิบเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม ปกติแล้วเหรียญก็ จะมีด้านหัวกับด้านก้อยที่นะครับผม เป็นพระเศียรสลับแบบนี้นะครับผมนะฮะหยิบขึ้นมาทุกเหรียญเลยก็จะเป็นพระเศียรสลับยกเว้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ อันนั้นจะพระเศียรตรง แต่ถ้าท่านใดพบเจอเหรียญสองบาทที่เป็นพระเศียรตรงไม่ว่าจะเป็นปีพศอะไรก็ช่างนะครับผมยกเว้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผมนะ แบบนี้ผมรับซื้อสวยๆเหรียญละ สองพัน บาทเห็นไหมครับ ด้านหัวกับด้านก้อยจะหันขึ้นไปทางทิศเดียวกันแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท ฟังไม่ผิดครับผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทแต่ต้องเป็นพระเศียรตรงแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงแบบนี้เท่านั้นผมถึงจะรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท นะท่านใดมีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ครับผมแต่ต้องอยู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับผมของรัชกาลที่เก้าถึงปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามของรัชกาลที่สิบนะครับผมถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้เหรียญสองบาทพระเศียรตรงแบบนี้นะครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจหมอเจี๊ยบสายหมุนนะครับ นะฮะท่านใดมีสวยๆรับซื้อนะครับผมรับซื้อจริงๆนะครับผมนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจหมอเจี๊ยบสายหมุนขอบคุณครับ